กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันกับช่องใบบุญชาแนลคือเก่านะครับผม มื้อนี้เฮามาอยู่คอกห้อยเกมนะครับผม ห้อยเกมบ้านกระนวน ตำบลกระนวน อำเภอซำสูงนะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นมีควายแม่สาวเนาะ แม่สาว 2 ปีกว่าพร้อมผสมเนาะครับ เอานายห้อยครับ หวัดดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับห้อยเกมครับ มีหยังมานำเสนอแน่เนาะมื้อนี้
ควายสาวครับ พร้อมผสมครับ
โอ้ เป็นแม่สาวพร้อมผสมเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะครับผม เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับผม หน้าตา ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้อง เพิ่นเพิ่งอาบน้ำใหม่เด้อครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ โอ้ คอสองอ่อง อ่องใหญ่ๆ นะ เอิกบักพร้าวใหญ่ๆ เด้อครับ กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้อง ครับผม ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ เพิ่นสูงเท่าใดครับ
สูง 130 บวกลบครับ
โอ้ สูงอยู่ที่ 130 บวกลบเด้อพี่น้อง ต้นโตลำโตยาวๆ ครับผม
สายพัฒนา
เป็นสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ควาย 2 ปีกว่า เพิ่งได้ฟันคู่หนึ่งเนาะ
ฟันคู่หนึ่งครับ
ควายได้ฟันคู่หนึ่งเด้อพี่น้อง รับประกันตำหนิเนาะครับ
เขาเอาไปใส่พ่อดังเอา สายพัฒนา
เน้นเอาไปใส่พ่อดังๆ เด้อ ห้อยนายห้อยเพิ่นบอกว่าให้เน้นหาพ่อดังๆ พ่อที่ดีๆ แล้วครับผม
แต่ว่าลำโต เราคิงเราก็ดีอยู่ดอก
ลำโตลำคิงดีครับพี่น้อง ยาวเด้อครับ ควายแม่เนี่ยเป็นควายที่ยาวครับ หางกะหลายครับพี่น้อง ผู้ที่กำลังมองหาเนาะ แม่พันธุ์แม่บอก เอาเบิ่งท้ายเพิ่นครับ เบิ่งท้ายเพิ่น โอ้ เพิ่นอยากแพงท้ายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าท้ายเพิ่นโอเคเด้อพี่น้อง ท้ายดีเด้อครับผม ควายที่ท้ายดีตัวหนึ่งครับผม
ปัญหาเพชรหาควายเราก็มีอยู่
มีขวัญครับผม ขวัญ มีขวัญ เพิ่นว่าขวัญหามเพชรหาพลอยเด้อพี่น้องเด้อครับผม แต่ว่าไอ้ผู้ท้ายนี่ก็บ่ถนัดปานใดดอกเนาะครับ เฮาเบิ่งขอแค่ว่าเบิ่งให้ลำโตลำคิงเพิ่นดีครับผม พัฒนาได้แล้วครับผม ก็บ่ได้ถือตำราโบราณปานใดเนาะ เอา เฮาเปิดราคาไว้หลายปานใดครับนายห้อย
เปิดไว้ 59 ครับ
โอ้ 59,000 เด้อพี่น้อง 59,000 นี่ถือว่าราคาเกษตรกรเนาะครับ
ราคาเกษตรกรครับ
ผู้ใดที่กำลังมองหาใส่งบประมาณเนาะครับ ใส่งบใส่เงินเฮานั่นแหละครับ มันเป็นแม่สาว 2 ปี 2 ปีกว่าแน่เลยนะครับ ได้ฟันคู่หนึ่ง สูงอยู่ที่ 130 บวกลบ เปิดในราคาที่ 59,000 เด้อพี่น้อง 59,000 นี่ถือว่าต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับ
ให้โทรมาสอบถามกับนายห้อยเพิ่นเบิ่ง เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
0880308982 ครับ
ครับผม ให้โทรมาสอบถามเด้อ เดี๋ยวผมสิลงไว้ท้ายคลิปอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง คลิปนี้เฮากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องใบบุญชาแนลนำครับผม คลิปนี้เฮากะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ